ส่อดราม่า ดีเจภูมิ พาแก๊งไทบ้านปาร์ตี้หรู โซเชียลแห่ถาม หรือโควิดไม่ติดคนรวย กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกแล้วสำหรับดีเจภูมิ ที่เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม หกสี่ เจ้าตัวได้อัพคลิปวิดีโอเปิดบ้านต้อนรับเซียนหรั่ง และหนุ่มๆ แก๊งไทบ้านมาเยือนกรุงเทพ ซึ่งในคลิปดีเจภูมิมีการจัดปาร์ตี้ เล่นเกม ทานอาหาร ดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน มียอดวิวเกือบ หนึ่ง ล้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจ Worldwide ร้ายกาจได้ออกมาตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าการจัดปาร์ตี้คอนเทนต์แบบนี้มันเป็นอย่างไรในเมื่อประเทศไทยกำลังเผชิญการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่วนแก๊งไทบ้านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนั้นทำเรื่องขอใครหรือเปล่าจะได้ทำบ้าง นอกจากนี้ทางเพจยังระบุว่าไม่ได้จะหาเรื่องแค่อยากรู้แนวทางการจัดปาร์ตี้คนเยอะๆแบบนี้อย่างไรไม่ให้ถูกจับแถมคนดูคลิปก็มากมายไม่เห็นมีใครด่าอะไร คลิปนี้ถ่ายช่วงเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่โควิดระลอกล่าสุดกำลังระบาด ในขณะที่คอมเมนต์อื่นๆต่างก็เข้ามาระบุว่าปาร์ตี้ดังกล่าวร่วมกลุ่มกันเกิน ห้า คน ไม่ผิดกฎอะไรเหรอ บางคนก็คอมเมนต์ระบุว่า คนรู้จักติดโควิดก็เพราะตั้งวงดื่มเหล้าแบบนี้ หรือโควิดจะไม่ติดคนรวยกันอย่างไรก็ตาม ดีเจภูมิได้ระบุในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าคลิปนี้ถ่ายทำก่อนล็อกดาวน์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ